อุ้ยตายแล้วโอ้กว่าจะตายให้
นี่ตัวเดียวนะ แล้วเดี๋ยวเจอมันทีละ10อ่ะ
<laughs> โอ้โห เราใช้ท่าเหลืองไปเยอะมากเลยนะเมื่อกี้
ใช่
อันนี้คืออะไรพี่อุ้ย
เก็บไว้กิน กดขึ้นลงกินกดแพดกินอุ้ย
อ๋อน้ำซุป มีน้ำซุปไก่สกัดด้วย
ใช่อ่ะซุปไก่อ่ะ
ใช่เป็นซุปไก่พี่
จัดไปดิ นี่แน่
ดีเลย ซุป ตัวผมอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอแล้ว
นั่นไง
อ๋ออยู่นี่ <laughs> มองแทบไม่เห็น นี่เลย
อุ้ย โอ้โคตรเก่งเลยนะไอ้พวกเนี้ย
ครับ อุ้ยใครล้ม
ไม่เป็นไรพี่ชุบให้
โอเคตื่นแล้ว แล้วเคาน์เตอร์พวกตัวใหญ่เลยไหมพี่
ได้แต่บางท่าไม่ได้แต่พวกนี้น่าจะได้หมด
ซุป น้ำซุปกินแล้วได้อะไรพี่ซุปไก่
อะ
ซุปไก่กินแล้วได้อะไร
มันจะมีเติมเลือดแล้วก็กดท่าเหลืองได้ตลอด
อ๋อ
อย่าเอาขนมดอกไม้มากินเต็มหมดได้ไหม
ได้เดี๋ยวกินเลย อุ้ย ไอตัววิญญาณนี่มันไอ้นี่จริงๆนะ
โอ้
นี่ขอทีนึงก่อน พลังทองคำ พลังทองคำทีนึงก่อน หนีก็ยากด้วยนะมันตามแบบ
ใช่ ตัวมันทะลุอ่ะเราต้องใช้ท่าเหลืองอย่างเดียวเลย อุ้ยอาช็อต
นี่ไง นี่ไง นี่ไงล่ะท่าเหลืองไง
นี่
ชุบไข่แล้ว อุ้ยเกือบ
ท่าเหลืองหมดแล้วพี่
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
แย่แล้วเพื่อนผมก็จะหมด
งานเข้าแล้ว
<laughs> อุ้ยอย่าพึ่ง
เอ้ยมันโดนฟ้าผ่า
โอเค
โอ้
ตื่นพี่โอเค โอ้ทันอยู่เฉียวเฉียดมาก เฉียวเฉียดมาก
ไม่โดน
นี่เด็ โอ้ยทุบโดนทีเดียวแล้วมันก็ลุกขึ้นมาต่อ
มาแล้วเก็บมาเต็มพิกัด
โอเค
หมดรอมันชุบ ลองกินอันนั้นดิ ไอ้น้ำยาเบอร์3อ่ะ
เบอร์สามกดขึ้นเหรอพี่
เออ เติมเลือดปะ
ผมกินได้ยังตอนนี้ผมกินยัง
กินแล้วกินอีกได้มีอีก2 ขวด
กินแล้วมันช่วยอะไรพี่ไม่ได้เนี่ย
น่าจะอันบนสุดน่าจะเติมเลือดปะ
เติมน้อยมาก
เออ
<laughs> เติมโคตรน้อยเลย
มองไปที เดี๋ยวรอให้มันชุบลูกน้องก่อน มา แล้วมันชุบลูกน้องแล้ว
แม่งโกงไม่ทำโกงเหี้ยน่าดู
ฟาดไปดี
เงียบๆก็น่าจะโดนแบนเยอะ
ฟาดไปดี
โดนของผมโดนหมดเลย
เออนั่นแหละ
นี่แน่
โอ้ยตุ้ม
นี่แน่
ตุ้ม
ทีเดียวเน้นๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิดข้างเลย
อืม
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ มองไม่เห็นตัวเองแล้วอยู่ไหน
ขอทีนึง นี่ไงล่ะ
ก็มันดูตั้งชื่อดิแม่งตั้งชื่อไม่มีความหมาย ตั้งชื่อเหมือนกัน
มีเคาน์เตอร์แอบคลาย Assassin's Creed เหมือนกันนะเนี่ยพี่
ใช่ อุ้ย
นี่ทุบมาก่อนหนึ่งที
เขาก็บอกอยู่
อุ้ยผมล้ม
มันเข้าแล้ว
แย่ละ ปึ๊บตื่นแล้ว ทุบก่อนเลย
เออ
พระเจ้าชื่อ 1 2 3 เลย
เออ
อุ้ยอุ้ย โอ้ย
อีเล้งเห็นกูถ่ายรูปใส่กางเกงในตัวใหญ่
อุ้ยอีกแล้ว
ใช่ไม่มี อีเล้งใส่กางเกงในตัวตลกไป
โอ้ยโอ้ยตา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 ยคู่แล้วตายคู่
อุ้ยฟ้าผ่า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 
เราไม่รู้นะมึงนะพี่
เราจะตายคู่แล้ว
เราจะตายพร้อมกันไม่ได้พี่
โอ้ย เอิร์ธยาละ
แย่แล้วพี่
เอิร์ธยา
แย่แล้วพี่
เอิ
แย่แล้ว
ร์ธยา หมุนหมุนหมุน
แย่แล้ว
หมุน
พี่ตื่นเร็วโอเค
เอายังไม่ตายเหรอ
ยัง
โอ้โหโคตรเก่งอ่ะอุ้ย
เฮ้ยพยายามเคาน์เตอร์อยู่โอเคตายแล้วพี่โอ้แล้วเลือดเหลือน้อยมากเอ้ยโอ้โหมีอีกมาต่อ
อ๋อพี่รู้แล้วทำไงให้ชนะฉากนี้ง่ายๆรู้แล้ว
อะไรอะพี่
เดี๋ยวต้องไอ้นี่ก่อน ต้องจบฉากนี้ก่อนหรือแพ้ไปก่อน ต้องไปเปลี่ยนคาถา เอาคาถาตีวิญญาณมา จบไม่ต้องชาร์จ
อ๋อมันมีอาวุธที่ไว้ตีวิญญาณโดยเฉพาะใช่ไหมพี่
เออ ไม่ต้องไอ้นี่เลย
เออว่าเออว่าแล้วว่ามันตียากขนาดนี้ ตายโคตรยากนึกว่าบอส
อุ้ย
เราข้ามพวกนี้ได้ไหมพี่วิ่งแบบฝ่าอุ้ยผมล้ม
อุ้ย ต้องฆ่าเกมบังคับฆ่า
บังคับฆ่าใช่ไหม
อืม
ตายแล้ว โอเค
นี่ไงล่ะ
โอ้ยโอ้ยโดนฟ้าผ่า
อุ้ย
วิญญาณตายยังพี่
ตาย เหลือแค่ธรรมดา
โอเค โอเค
กดแทงกดปุ่มธรรมดาค้างอ่ะก็แรงนะอุ้ย
ครับ
อุ้ย
โอเคผมกินซุปไก่สกัด ไปหนึ่งช็อต
อุ้ย
เจ้ยเจ้ย
ซุปไก่
มีไฟด้วยพี่
อือหือ เพิ่มความแรงเพิ่มความแรงกันหน่อยนี้
นี่แหละ
อืม
อุ้ยฟ้าผ่าอยู่ อะไรลอยอยู่อะพี่
ไหน
อาวุธเหรอ อ๋อของตกใช่ไหม เราต้องขึ้นไปข้างบน อ้าวไม่ใช่
ให้ทำอะไรวะ
พี่เอิร์ธ ส้นตีนไหมวันนั้นอะตอนตัวนี้มา
นั่นสิอ๋อถ้าไปทางนั้นแหละพี่แต่เมื่อกี้มันปิดให้เราไม่ให้ไป
อืม
ข้ามฉากข้ามฉาก
ชนะเลยเหรอ
ไม่น่าใช่พี่น่าจะแค่เปลี่ยนฉากเฉยมั้ง นี่ไงมาแล้ว
โอ้งานเข้าละ
อุ้ยวิ่งไม่ได้ด้วย
อะไรวะเนี่ย
Already united the Heshibi. And all I have to do is come.
We'll give you one chance.
เอ้ยแปลหน่อย
And we'll leave. There's no reason for us to fight.
Never. Thousands of people died on this mountain.
ไม่ทัน
Were burned alive in the name of some
แปลไม่ออก
clumsy ideals.
โคตรยาก
ศัพท์ที่มองไม่ค่อยได้เห็นบ่อย
You lost your parents as a child.
คุณสูญเสียผู้ดูแลของเจ้าเจ้าเด็กน้อย
Died at the hands of my
แต่ปู่ของเจ้าเนี่ย
Don't tell me that you wouldn't give
ได้ ด้องด้วย
just to have them back.
ทหารในมือของข้า
Eternally hungry spirits? You don't want to bring them back. You want to get revenge on those who hurt you.
ใครจะมาตามล่าแก
วิญญาณหิวโหย Hungry Spirit
Those that shout about uniting the country, but seek only power and to satisfy their own ambitions.
อะไร innocent เจ้าเป็น innocent
Ashes of the
You don't actually care about your demons or
แกไม่ได้ถูกเสมอไปหรอกเจ้าปีศาจ
Save your dramatic
เก็บคำพูดของแกไว้ และยอมรับชะตาซะ
Innocent ผู้บริสุทธิ์
เอ้า เฮ้ย
อุ้ยพี่มันมีเกาะหนักมันเป็นวิญญาณ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนไฟ
อุ้ย
นี่บอสเหรอพี่ บอสเหรอ
เออ น่าจะใช่ เฮ้ย โกงอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห แล้วมันเกิดขึ้นมาอย่างนี้
โอ้เรามีไฟด้วย
ยากไปไหนวะเนี่ย
อ๋อกดค้างแล้วมันเสียหลอดเหลืองด้วยนี่พี่
ใช่ โอ้โห
อุ้ยยะ อุ้ยระเบิดไฟอีกแล้ว
อุ้ย
อะไรอ่ะ อุ้ยเกาะหมดพี่เกาะหมดได้เวลาใส่นัวเนีย
พี่ตีเสามันไง
อุ้ยเดี๋ยวผมต้องชุบพี่ก่อน
อุ้ย
อุ้ยล้มคู่
อุ้ย
มันนี่ไงฉันเอาที่เด็กอยู่สามตัวเนี่ย
ล้มคู่
ฉันเอาไป
โคตรยากอ่ะ ตีเสามันนะ
แล้วโดด
ครับ
โลก
ตีเสาเขียวเนี่ย
ไหน อยู่ไหน อ๋อโอเค
เฮ้ย อะไรวะ
อุ้ย
โอ้โห โคตรโกงอ่ะ
โอ้ยปาระเบิดไฟใส่ด้วย โอ้ย
คนรักกันน่ะก็ต้องนั่งใกล้กันนะแก
อุ้ย
โอ้ยโกงว่ะ
ผมจะตาย <laughs> โดนฟาดไปหนึ่งดอก อุ้ย
โอ้ย
เสาแตกยังพี่
แตะแล้ว
แตกแล้วโอเค เราจะใครจะตายก็ได้แต่เราห้ามตายพร้อมกัน
ใช่
<laughs>
อุ้ย
นี่แหละฟาดไปก่อนหนึ่งที นี่ผมเคาน์เตอร์ได้ อุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้ว
อุ้ย
อุ้ยเราจะตายพร้อมกันอีกแล้วพี่
ไม่ได้นะ
เราจะตายพร้อมกันอีกแล้ว
อย่า
อุ้ย โอ้โหผมเคาน์เตอร์พลาด
โอ้ยเข้าใจแล้วตีเสา
แป๊บนึงแกแม่งติดอยู่ในดันอยู่
ผมเคาน์เตอร์พลาด
ยากวะล่ะ
You're just a
ยากมาก อุ้ย อุ้ยระเบิดไฟ
แกพิกัดรอไว้ได้เลย
โอ้โหมันป่าแม่นด้วยนะ
ตีเสาได้หลอดเหลืองเลยพี่
ใช่
โอ้ยโดนระเบิดไฟเผารัวๆเลย
มาออกมา
โอเคผมตีเสาแตกแล้ว
มา ไม่โดนที่ไหนแล้ว โดนไหมเล่า
ฟาดต่อ
โดนไหมล่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้
แรงพี่มันแรงมาก นี่เนี่ยฟาดไปอีกหนึ่งดอก
เคาน์เตอร์พลาด มันง้างช้าเห็นป่ะ
ใช่ใช่
เอ้ย เอ้ยเอาว่ะ
โอ้ โอเคพอเริ่มจับจังหวะได้
โอ๊ย
ฟาดหัวไปหนึ่งดอก ฟาดไปอีกหนึ่งดอก ฟาดไปอีกหนึ่งดอก
โอ้ย โอ้โหสองทีต้องเคาน์เตอร์สองครั้ง
อุ้ยอุ้ยเอ้า อุ้ย เมื่อกี้ผมเคาน์เตอร์ไม่โดนเหรอ
โดนแต่ต้องสองที
โอ้
เออ
ยังแกไปแล้วส่งพิกัดทิ้งไว้ให้หน่อย
มา
ยากเกิน
ใกล้และแท็กรอบ
เกมอย่างโหดอ่ะ
ยากเกิน
สุดท้าย
แล้วเสาก็แตกยากมากเลย
เออ
ปึ๊บ โอ้ย
โอ้โห อุ้ย
เออไม่เป็นไรแกเดี๋ยวฉันนำหัวซีลากมันไป
นี่เนี่ยเสาแตกแล้วพี่
ไปนี่แหละ
แต่ผมจะตายแล้วระหว่างตีเสา อุ้ย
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 อือ
มันพุ่งได้เหมือนเราเลยพี่
โอ้แล้วโคตรอึดอ่ะ
ใช่
เฮ้ยเอ้ยเคาน์เตอร์ได้แล้ว
อุ้ยอุ้ยสองครั้ง
อุ้ย
อุ้ยแย่แล้ว
เออทำไงสองครั้งได้นี่
อุ้ย
อ๋อครั้งแรกต้องครั้งแรกต้องหนีครั้งที่สองให้มันตี
ใช่
เนี่ยดาบสอง เออใช่
โอเคโอเค จับคลิกได้ อีเดะ ผมเก็บคิกกี้กัน เกะกะ
อืม อืม นี่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมโดนฟาดสองทีเกือบตาย
เออใช่เลือดอุ้ย
มาละแกหาหมอดูแป๊บ
อืมทิ่มทีเป็นพันก็กดค้าง
แกเล่นอะไรก่อน
สองที
อุ้ยอุ้ยอยู่ดีก็พุ่งมา
อืม
อุ้ยผมล้ม
เออแกกิจมังกรอะไรสักอย่างวะฉันไม่เคยเล่นมันเว้ยมันมาใหม่ ลักษณะของการซ่อนเป็นอะไรสักอย่างฉันไม่แน่ใจ
ปึ๊บ โหแรงมาก
อึดจังวะ
อ๋อ
อุ้ยโอ้โหล้มอีกแล้ว
จะลองเล่นไหมล่ะ
โคตรยากอ่ะ อุ้ย
จะตาย ปึ๊บ ปึ๊บ
เล่นอะไรนะเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนสองทีเต็มๆเลย
อ๋อนี่ไง
อุ้ยผมนี่ก็ขยันล้มจริง
ดีแล้วล่อมันให้หน่อย
โอเคอุ้ยเกิดมาปุ๊บก็จะฟันใส่เลย ดูดิพี่มันตีสองทีเลือดครึ่งหลอด
เพิ่งเคยเจอโจมตีแรงขนาดนี้ก็ตัวนี้แหละ
เออเกมนี้บอกว่ากด
โหดเกินอ่ะ
รู้สึกว่ามันก็มันเบา โอ้โหบักเลยอะ แกมันแคบมากแต่กระบองมันไม่บัก
เฮ้ยไปไหนวะ
อุ้ยอุ้ยหลบมุมเฉย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวดำพี่
เฮ้ย
เอามืด
Fudo and his mad plans came to an
เอา เล่น
โคโดและเขา
expected end. According to the monks of South
อ๋อ
สคิปไปเลย อ้าวจบแล้วเอิร์ธ
อ้าว จบง่ายๆอย่างนี้เลยพี่
เกมที่สอง
เออฉันก็ได้ยินว่างั้นนะแก
เอา
จบแล้วเอิร์ธ
บทจะจบก็จบงี้เลย
เอ๊ะทำไมไม่แน่ใจ
โอ้เอิร์ธขอบคุณมากเลยเอิร์ธ
ครับ บทจะจบก็จบแบบนี้เลยนะ
เฮ้ยจบแล้วอ่ะ ยินดีด้วย
แกไอไปโมคุโกอะไรก่อนมาแกนี่คนโคตรเยอะ